ผมมองว่าเราควรจะเลือกตัวที่เขากำลังฟื้นมากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของ
อืม
ผลตอบแทนผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันจะเริ่มที่จะสะท้อนออกมาแล้วว่าเขาฟื้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในจัดพอร์ตในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ทางฝั่ง
ครับ อืม
developed country อย่าง พวก US หรือยุโรปเนี่ย
ครับ
น่าจะได้ผลดีมากกว่า
สวัสดีคุณผู้ชมครับรายการทันข่าวกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับพร้อมกับช่วง Wealth Fitness นะครับสร้างความมั่งคั่งให้เติบโตด้วยการลงทุนกับ Phillip Capital นะครับอย่างที่เราทราบกันว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับอะไรๆก็ดูจะยากลำบากขึ้นมาเรื่องของการลงทุนผมก็อยากจะเน้นย้ำไว้ว่ายังคงจำเป็นและสำคัญในทุกช่วงเวลานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่เราอาจจะหาเงินหาทองจากช่องทางอื่นๆลำบากเนี่ยเรื่องของการลงทุนน่าจะเข้ามาตอบโจทย์ได้นะครับถ้าเรามีการวางแผนจัดการเงินออมของเราในระยะยาวเงินออมตรงนี้แหละจะช่วยสร้างผลตอบแทนให้เป็นรายได้อีกหนึ่งทางสำหรับพวกเราเนี่ยนะครับนำเอาไปใช้ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับและแน่นอนรายการของเราก็จะมาพร้อมกับกูรูที่จะมาแนะนำเรื่องความรู้การลงทุนกับคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้เราควรจะต้องลงทุนอย่างไรดีแนวโน้มระยะต่อจากนี้ไปทิศทางน่าจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญถ้าหากว่าเราไม่สามารถบริหารจัดการการลงทุนได้ด้วยตนเองเราอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอเนี่ยมีบริการมีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยประเด็นต่างๆเหล่านี้กันกับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลนะครับผู้บริหารฝ่ายที่ปรึกษาบริหารการลงทุนของบมจ.หลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้ลอง
ครับ
พูดถึงภาพของการลงทุนในช่วงหลังจากนี้หน่อยมองให้ยาวสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยเรามองว่าแนวโน้มอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วถ้ามองในภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าตลาดหุ้นนะครับตลาดโลกเนี่ยมันกำลังฟื้นตัวนะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยหลายๆที่เนี่ยเริ่มเห็น
ครับ
GDP ออกมาเนี่ย
อืม
ฟื้นตัวจากปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าหลายๆที่ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่ถึง
ครับ อืม
stage ที่จะ recover กลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
mix กันนะครับอย่างตัวยุโรปหรือว่าตัวสหรัฐเองเนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเขามาแน่เพราะว่า
อืม
เรื่องของบริหารการจัดการบริหารวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ทำออกมาได้ดีแล้วตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มที่จะบ่งชี้ไปทางนั้นแล้วว่าเขากำลังฟื้นตัวอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดกลับมาดูในส่วนของไทยเองเนี่ยอันนี้เราก็อาจจะต้องบอกว่ามันก็ต้องรอก่อนแล้วว่าบริหารจัดการวัคซีนฉีดให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เปิดประเทศกลับมาเนี่ยก็จะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยมันจะเริ่มมีความไม่เท่ากันแล้วนะครับ recover state เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ
<laughs> อา ครับ อืม ครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นจีนมาก่อนแล้ว
อืม
นะครับมาก่อนเพื่อนเลยแล้วก็ตอนนี้ตามมาด้วย US กับ ตัว EU นะครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่า เอเชียจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็คงจะเป็นช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่านะครับ
แล้วแบบนี้เรามองว่าภูมิภาคไหนน่าสนใจในการลงทุนคือเราไปเลือกภูมิภาคที่ฟื้นแล้วเห็นชัดเจนหรือว่าเลือกภูมิภาคที่ยังไม่ฟื้นแต่ราคาอาจจะถูกหน่อยหรือว่ารอเขาฟื้นกลับมา
อืม ครับ ครับ จริงๆแล้วผมมองว่าเราควรจะเลือกตัวที่เขากำลังฟื้นมากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของ
อืม
ผลตอบแทนผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันจะเริ่มที่จะสะท้อนออกมาแล้วว่าเขาฟื้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดในจัดพอร์ตในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ทางฝั่ง developed country อย่าง พวก US หรือยุโรปเนี่ย
ครับ
น่าจะได้ผลดีมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังในตลาดเองเนี่ยต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาผันผวนได้สูงเหมือนช่วงครึ่งปีแรกนะเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอเริ่มเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นทุกอย่างฟื้นตัวเนี่ย
อืม อืม ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือมาตรการต่างๆเนี่ยจะถูกถอดออกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
QE นะครับเราก็จะได้ยินเรื่องของ QE tapering เนี่ย
ใช่ครับ
เยอะขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละมันจะทำให้ตลาดเริ่มผันผวนแต่ก็ต้องไม่ลืมภาพใหญ่ว่าตลาดกำลังฟื้นตัวอยู่นะ
อืม
ครับเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยยังมี
ครับ
growth อยู่เนี่ยผมว่าเราก็ควรจะลงทุนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะผ่านช่วงที่แบบผันผวนแบบนี้ไปได้ยังไงมากกว่า
อืม อืมครับงั้นเราให้ทางคุณสรพงษ์ช่วยเลือกเลยครับว่า
ครับ
ณตอนนี้มีภูมิภาคไหนที่น่าจับตามองหรือว่าถ้าอยากจะเอาเงินลงทุนไปบ้างเนี่ยมีภูมิภาคไหนบ้างครับ
ครับ ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับว่าเรากำลังลงทุนในส่วนที่กำลังฟื้นตัวแล้วกำลังจะเห็นตัวเลขออกมาชัดเจนว่ามันฟื้นได้จริงๆเนี่ยอย่าง
อืม ครับ อืม
US ยุโรปเนี่ยก็ควรจะมีลงทุนเพียงแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย
อืม
ตลาดเนี่ยคาดหวังไปแล้วว่ามันต้องฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะโฟกัสไปที่หุ้นแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วนะครับเราก็จะอย่างธีมครึ่งปีหลังของฟิลิปเองเนี่ยเราก็จะมองในเรื่องของ
อืม ครับ
quality growth มากขึ้นนะครับผลการดำเนินงานออกมาเนี่ยมันต้องสะท้อนภาพความคาดหวังของตลาดให้ได้
อืม ครับ
นะครับถ้าทำไม่ได้เนี่ยหุ้นตัวนั้นก็อาจจะมีความผันผวนสูงขึ้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเน้นไปที่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยหนึ่งคือยุโรปกับสหรัฐเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่เราเน้นอีกอันหนึ่งธีมหนึ่งที่เราเน้นก็คือเรื่องของคุณภาพของผลการดำเนินงานในบริษัทแล้ว
ครับ อืม
ว่านโยบายที่กองทุนไปลงทุนเนี่ยก็ต้องเน้นเรื่องของ growth ที่มีคุณภาพด้วยอย่าง quality growth อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม อืมอืมก็อาจจะเน้นทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นหลักแล้วก็อาจจะกระจายไปยัง
ใช่
develop country อื่นๆได้แต่คือช่วงนี้
ใช่ครับ
ผมกับคุณผู้ชมหลายคนคงเหมือนกันคืออยู่บ้านเยอะมันก็ไม่มีอะไรทำก็นั่งไถ
ครับ
Facebook นะครับ
ครับครับ
คือผมก็เห็นว่านักลงทุนไทยตอนนี้กำลังสนใจเรื่องของเวียดนามเยอะ
อ่าครับ
พูดถึงเวียดนามกันเยอะมากเลยทีเดียวทางฟิลิปฟันซูเปอร์มาร์ทเองเรามีมุมมองกับเวียดนามยังไง
จริงๆเวียดนามเนี่ยเป็นถ้าเกิดลองดูในเรื่องของ long term story นะครับระยะยาวนิดนึงเนี่ยอันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าเวียดนามเนี่ยจะโต มากขึ้นมาเทียบเท่ากับไทยเนี่ยในอนาคตเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ผมว่าภาพนี้มันค่อนข้างชัด เพียงแต่ว่าภาพระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการบริหารจัดการโควิดนะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะเข้าไปซื้อมากกว่า เพราะว่าถ้าภาพ long term มันยังดีอยู่นะครับแล้วก็ตัวตลาดเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขยับจาก
ครับ
frontier market ขึ้นไปเป็น emerging market ได้ในอนาคตเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็มี opportunity อีกเยอะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเติบโตสูงก็จริงครับแต่ราคาเนี่ยมันยังไม่ได้แพงมากนักนะครับเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องจับจังหวะดีๆนะครับในการลงทุนแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นตลาดที่ เป็น frontier market นะครับมีความเสี่ยงในตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรับความเสี่ยงได้ด้วยนะครับ
แล้วเรื่องกฎระเบียบกฎเกณฑ์กติกาผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังมีเรื่องของ foreign limit ที่แข็งขันอยู่หรือเปล่าการลงทุนผ่านกองทุนรวมอาจจะเป็น choice ที่ง่ายกว่า
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆแล้วผู้ลงทุนที่เป็นกองทุนรวมก็โดนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันก็จะค่อยๆลดบทบาทลด
อืม
Impact ของ เรื่องพวกนี้ในกองทุนเนี่ยได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาไปเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ตลาดมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็น่าลงทุนมากขึ้น
อืม อืมครับ ครับแล้วอย่างจีนล่ะครับเราชอบไหมครับ
ครับ จีนเนี่ยผมว่ามีติดพอร์ตไว้นะครับแต่ว่าจีนอย่างที่บอกว่าระยะสั้นเนี่ย ผ่านมาแล้วเขาผ่านช่วง recover แล้วตอนนี้อยู่ใน
อืม
stage ที่การเติบโตเนี่ยมันเริ่ม stable มีเสถียรภาพนะครับคือนำชาวบ้านเขามาก่อนแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลจีนหรือว่าตัวธนาคารกลางจีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะ ดึง
ครับ
เม็ดเงินออกจากระบบนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยเริ่มที่จะไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ผ่อนคลายมาตรการอะไรบางอย่าง
อืม
เพื่อที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจให้มันยังไปต่ออย่างมีเสถียรภาพได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ว่าจีนน่าสนใจระยะยาวไหมใช่ แต่ระยะสั้นเนี่ยมีตัวอื่นที่กำลังมาแรงกว่าเท่านั้นเองครับ
อืมอืมถ้าอย่างนั้นจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาแนวโน้มภาพกว้างที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับให้คุณสานุพงศ์ช่วยเลือกดีกว่าว่ามีกองทุนไหนเด่นๆที่เราควรจะเอามาใส่พอร์ตเราในช่วงครึ่งหลังของปีนี้บ้าง
ครับ ครับก็เราจะเน้นไปที่ตัว quality growth แล้วก็เป็นพวก developed country ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหนึ่งที่ความผันผวนไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็ได้ธีมอย่างที่เราบอกเนี่ยก็คือตัว
ครับ
TMB GQG
ครับ
นะครับก็จะเน้นไปที่ตัวหุ้นที่เป็น leader ในตลาดนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเขายังอยู่รอดมาได้นะครับหลังโควิดเนี่ยผมว่าเขาก็มีโอกาสที่จะได้
ครับ
market share แล้วก็เพิ่มการเติบโตได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับก็ตัวนี้ก็แนะนำว่าเป็น
อืม อืม
core port นะครับก็เอาไว้ติดพอร์ตอีกตัวหนึ่งถ้าจะเสริมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตัว
ครับ
TMB GQG เนี่ยอาจจะไปลงทุนในสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเราอาจจะเสริมยุโรปเข้ามาอย่างเป็นตัว M Euro
ครับ
นะครับที่ เน้นไปที่ในเรื่องของการลงทุนในยุโรปมากขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวที่ถ้าเอามา
อืม
mix ในพอร์ตเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงได้ดีนะครับ
อืมครับ
ส่วนเวียดนามเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้ลงมาค่อนข้างแรงอยู่ในจุดที่เริ่มน่าที่จะเข้าไปเก็บแล้วนะครับ
อืม
มีอยู่ 2 กองที่แนะนำนะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเลยนะครับ
ครับ
อย่างกอง Principal VNEQ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ต้องการที่จะเข้าเข้าออกออกบ่อยๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างเหมาะหนึ่งคือผลตอบแทนดี
อืม ครับ ครับ
นะครับสองเราต้องระมัดระวังในเรื่องของliquidity ด้วยเพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถซื้อขายได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่เก็บถือ
อืม อืม
long term มากกว่า
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะลงทุนเพื่อเป็น tactical port เล่นสั้นบ้างบางช่วงเนี่ยก็จะมีของ Asset Plus เวียดเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะเป็นตัวตอบโจทย์มากกว่าว่ามันสามารถซื้อขายได้ทุกวันนะครับแต่อันเนี้ยเราก็ต้อง
อืม
ยอมรับว่ามันยังสู้ตัวที่
ครับครับ
เป็น principal ในเรื่องของผลตอบแทนไม่ได้ เพราะว่าเขาจะลงทุนใน
อืม
ETF เป็นหลักนะครับแล้วก็มีการเลือกหุ้นเองเนี่ยน้อยกว่าทาง
อืม
principal นะครับ
อ๋อครับถ้าใครจดไม่ทันไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นชื่อให้คุณผู้ชมจดกันไปหรือแคปหน้าจอกันไปได้เลยเนี่ยนะครับอาจจะได้เอาไปซื้อหากันซึ่งทุกกองซื้อผ่าน Phillip Fund Supermart ได้อยู่แล้ว
ได้ครับ
ครับมีอีกหนึ่งคำถามครับคือหลายคนเนี่ยบอกผมมาว่ายังไงยังไงก็ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการลงทุนด้วยตนเองหรือว่าให้เลือกกองให้จัดการยังไงมันก็อาจจะไม่ใช่แนวทางของเขาหรือบางทีเขาก็ไม่ค่อยมีเวลามาจัดการตรงนี้เข้าใจว่าเรามีตัวช่วยมีทางเลือกให้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็เราเข้าใจ pain point ของนักลงทุนบางทีไม่มีเวลานะครับแล้วก็จัดพอร์ตเองไม่เป็นตามสถานการณ์ไม่ทันเนี่ยเราก็มีผู้จัดการกองทุนเนี่ยคอยที่จะมาช่วยในส่วนนี้
อืม ครับ
ซึ่งทีมผู้จัดการกองทุนกับทาง Fund Analyst เราเนี่ยก็จะ
ครับ
คุยกันตลอดเวลา
อืม
ประสานงานกันนะครับว่าช่วงไหนเนี่ยที่กองทุนไหนน่าสนใจช่วงนี้ควรจะปรับพอร์ตยังไงนะครับ
อ๋อ
ก็มีคนดูแลให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดหน้าที่ของ
ครับ
ภาระของนักลงทุนลงนะครับไม่ต้องมานั่งติดตามตลาดติดตามพอร์ตเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกพอร์ตให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเอง
ครับ อืม
นะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
อืมอืม
นะครับแล้วก็เป้าหมายเราเท่าไหร่ ครับ
มีทีมที่ปรึกษาส่วนตัวให้แบบนั้นนะครับเราใช้ชื่อว่าบริการ
ใช่ครับ
Phillip Smart Wealth Private Fund นะครับลงทุนเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับ
ครับ 500,000 บาทครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับไม่ใช่ว่า
อ๋อ ครับครับ
private fund แล้วเราต้องใช้เงินเยอะนะครับ
หลายสิบล้านไม่ใช่แบบนั้น 500,000 บาทเราก็มีผู้ช่วยส่วนตัวได้แล้ว
ไม่ใช่แบบนั้น 500,000 บาทก็เริ่มได้แล้วใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ลองไปศึกษาแล้วก็โทรสอบถามดูนะครับซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการซื้อกองทุนผ่าน Phillip Fund Supermart นะครับหรือว่าบริการ Phillip Smart Wealth Private Fund นะครับก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 026351718 หรือว่าสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณสารพงศ์นะครับ
ครับยินดีครับ